อสูรพลิกฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เฟิ่นเจียปี้ได้เหวี่ยงดาบเข้าหาหยุนเช่อ การประลองครั้งนี้เกี่ยวพันถึงเกียรติของตระกูลอัคคีผานฟ้า ข้าได้แพ้แก่คนที่ข้าคิดว่าสามารถเอาชนะได้ด้วยการเป่าเพียงครั้งเดียว ข้าไม่เต็มใจที่จะยอมรับสิ่งนี้ หยุนเช่อ ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้ากำลังลนหาที่ตาย หยุนเช่อหันหลังกลับอย่างโกรธเกรี้ยว และเหวี่ยงดาบหนักของเขาลงไปที่เฟิ่นเจียปี้อย่างไร้ความปราณี พลังของเฟิ่นเจียปี้ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งของดาบหนักของหยุนเช่อ จากนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่าค้อนขนาดใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบตันได้ทุบลงบนหน้าอกของเขา เจียปี้ เด็กน้อย เจ้าช่างกล้า เฟิ่นโมรีทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและเขาข้ามระยะทางสองสามร้อยเมตรในเพียงวินาทีเดียว ลงจอดตรงหน้าเฟิ่นเจียปี้ เจียปี้ เจ้าเป็นไงบ้าง เด็กน้อย หัวใจของเจ้ามีเจตนาร้ายจริงๆ การดวลได้สิ้นสุดลงแล้ว และเจ้ายังคงตั้งใจทำร้ายลูกชายของประมุขตระกูลอัคคีผ่านฟ้าของข้า ชื่อเสียงของเฟิ่นโมรีนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าประมุขตระกูลอัคคีผลานฟ้าเลย การคำรามของเขาออกมาแม้แต่ประมุขพรรคนิกายคนหนึ่งก็ยังสั่นด้วยความกลัว แต่หยุนเช่อเป็นหนึ่งในข้อยกเว้น เขากล่าวว่า ท่านตาบอดหรือ เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามลอบโจมตีข้าก่อน ให้ข้ายืนรอตรงนั้นเพื่อรอความตายหรือไง เจ้าลนหาที่ตาย ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอัคคีผานฟ้า ต้องการโจมตีผู้เยาว์จริงๆหรือนั่น วิธีที่เขาจู่โจมตั้งใจจะส่งหยุนเช่อไปสู่ความตาย ด้วยความแข็งแกร่งของเขาที่อยู่ในขั้นครึ่งขั้นก้าวสู่ปานจักรพรรดิ ผู้อาวุโสเฟินโปรดหยุดมือ หลิงอูโก้รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดเฟิ่นโมลี แต่ความแตกต่างของพลังทำให้เขาถูกพลังของเฟิ่นโมลีระเบิดกระเด็นออกมา ความแข็งแกร่งของเขามีความหนาแน่นกว่านางเซียนน้อยในตอนนั้น ความกดดันที่แผ่ออกมาจากเขาเป็นพลังที่หวังทำลายล้างอย่างแท้จริง หยุนเช่อรีบใช้วิชาเทพดาราแยกเงา เพื่อหลบหนีกรงเล็บของเฟิ่นโมลี นี่ข้าพลาดหรือ เป็นไปไม่ได้ เฟิ่นโมลีโกรธมากขึ้น พร้อมทั้งคำรามและเปลวไฟสีม่วงจำนวนมากก็ปะทุออกมาจากร่างของเขา เปลวไฟสีม่วงแปรเปลี่ยนเป็นมังกรเพลิงสีม่วงหลายสิบตัว พุ่งเข้าหาหยุนเช่ออย่างน่ากลัว หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตา เจ้าวังฉินและหลิงเย่เฟิงลุกขึ้นและกำลังจะพุ่งออกไป อย่างไรก็ตามมีร่างสีฟ้าที่เย็นเยือกเสียดแทงกระดูกบินเข้ามาถึงลานประลองก่อนพวกเขา น้ำแข็งก่อตัวขึ้นในอากาศช่วงสั้นๆ เปลวไฟสีม่วงที่เต็มท้องฟ้าถูกน้ำแข็งกลืนกินจนหมด และแตกออกเป็นเสี่ยงๆหายไปพร้อมกับเปลวไฟสีม่วง ทำไมถึงเป็นนาง นางเซียนน้อย โชคดีที่นางเซียนน้อยมาไม่เช่นนั้นจัสมินคงออกมาปกป้องข้า แต่นั่นข้าอยากเก็บไว้เป็นไพ่ใบสุดท้าย ในฐานะผู้อาวุโสของพรรคอัคคีผ่านฟ้า เจ้าถึงกับกล้าโจมตีผู้เยาว์ด้วยเหตุผลที่ไร้ยางอายที่สุด นายน้อยของพรรคอัคคีผ่านฟ้าได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง นี่ก็เพียงพอแล้วที่ข้าจะฆ่าเขา นี่เป็นเรื่องของตระกูลอัคคีผ่านฟ้าไม่ใช่เรื่องที่วังอมตะเมฆาเยือกแข็งจะมาแทรกแซง ข้าจะเข้าไปแทรกแซงแน่นอน ดีมาก ข้าได้ยินมาว่า นางเซียนแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าสู่ปราณจักรพรรดิตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้ข้าขอสัมผัสกับทักษะอันดับหนึ่งของเจ็ดนางเซียนเมฆาเยือกแข็ง ในช่วงครึ่งขั้นก้าวสู่ปราณจักรพรรดิสามารถที่จะปล่อยเปลวไฟสีม่วงได้ มันสามารถเผาไหม้ทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าทันที แต่ถ้าฉูเย่ฉานหลีกเลี่ยงมันหยุนเช่อจะตาย แต่ถ้านางรับมัน นางจะได้รับบาดเจ็บแน่นอน ฉูเย่ฉานไม่ได้ขยับเท้าของเธอ เนื่องจากเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีใดๆ แต่ฝ่ามือของเธอกลับพลิกขึ้นและจับดาบเปลวเพลิงด้วยมือเปล่า น้ำแข็งที่ก่อตัวขึ้นด้วยความเร็ว มันก็ห่อหุ้มดาบเปลวเพลิงทั้งเล่มไว้อย่างรวดเร็ว ดาบเปลวไฟที่ถูกน้ำแข็งปิดผนึกระเบิดกลางอากาศ กลายเป็นผลึกน้ำแข็งสีน้ำเงินชิ้นเล็กๆมากมาย เฟิ่นโมลีก้าวถอยหลังไปสองก้าวด้วยความตื่นตระหนกและขจัดชั้นน้ำแข็งในมือของเขาอย่างรวดเร็ว ฉูเย่ฉาน ยื่นฝ่ามือออกไปข้างหน้า ขณะที่มีแสงสีฟ้าส่องผ่านออกมา ทันใดนั้น แท่งน้ำแข็งขนาดยักษ์ก็ได้ทุบเข้าไปที่ร่างของเฟิ่นโมลี เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดด้วยเลือดถูกพ่นออกมาจากปากเฟิ่นโมลี การบีบอัดอวกาศ นี่ นี่คือ พลังที่ลึกซึ้งของจักรพรรดิ โอ้พระเจ้า มีจักรพรรดิอีกองค์กำเนิดขึ้นแล้ว และนางก็เป็นจักรพรรดิที่อายุน้อยที่สุด ใช่จริงๆ ถ้าไม่ใช่ปราณจักรพรรดิจะไม่สามารถทำให้เฟิ่นโมลีที่อยู่ในระดับครึ่งขั้นก้าวสู่ปราณจักรพรรดิลำบากได้ในกระบวนท่าเดียว บัลลังก์อื่นได้เกิดขึ้นแล้วในวังศักดิ์สิทธิ์ทำให้วังศักดิ์สิทธิ์มีจักรพรรดิสามคน ตระกูลอัคคีผ่านฟ้าและตระกูลเซี่ยวมีแห่งละคนเท่านั้น หลิง นายน้อยของเราได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสโมลีกังวลมากเกินไป ทำให้เขากระทำหุนหันพลันแล่น เห็นว่าเขาไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายมาก และได้รับการสอนบทเรียนจากนางเซียนแล้ว ท่านโปรดอภัยให้เขาด้วย หลังจากการประลองข้าจะนำเขาเข้าพบประมุขหลิง เพื่อรับการลงโทษจากท่าน ผู้อาวุโสเฟิ่นโมลีทำหน้าที่ด้วยความอาฆาตพยาบาท แต่นางเซียนแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ได้สอนบทเรียนให้เขาแล้ว เรื่องนี้จะจบลงที่นี่ อย่างไรก็ตาม หากมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ตระกูลอัคคีผ่านฟ้าของเจ้า จะเสียสิทธิ์ในการสำรวจอาณาจักรความลับแห่งสระสวรรค์ รวมทั้งการเข้าร่วมประลองถัดไปด้วย หยุนเช่อก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย นางเซียนแห่งความเยือกแข็ง ข้าขอบคุณที่ช่วย นางเซียนน้อย ข้ายังอยู่ในหัวใจของเจ้าจริงๆ